เทศบาลตำบลราชกรูดขอเชิญเที่ยวงานใหญ่งานเด็ดงานดีงานดังงานวิถีไทยวิถีชุมชนของดีเมืองราชกรูดและกระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างวันที่ 10-19 ธันวาคมนี้ 10-19 ธันวาคมนี้ 10 วัน 10 คืนที่สนามเทศบาลตำบลราชกรูดตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนอง ช็อปสินค้าราคาถูกมากมายทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า gift shop ชิมอาหารรสเด็ดหลากหลายเมนูพบสวนสนุกคุณหนูชุดใหญ่สนุกสนานกับการแสดงบนเวทีพบกับศิลปินชื่อดังคับคั่งทุกค่ำคืน 10 ธันวาพบเนนเชษฐ์
สาวสุราษฎร์เมืองห้อยใหญ่
11 และ 12 ธันวาพบวงคนระวิ 13 ธันวาพบวงฟอสซิล 14 ธันวาชมสุดยอดคอนเสิร์ตจากวงคนแม่ปะทะสุดยอดวงดังวงพัทลุง
ก็มันเป็นรถทุกยายหัวน้องกล้าหนังไม้เธอมาสอนทาย
15 ธันวาพบวงหน้ายักษ์ 16 ธันวาพบวงลูกหมูแบน 17 ธันวาพบวงเบบี้ดัก 18 ธันวาพบวงเสือเอบัดดี้เลิฟ
แตกยับครับแตกหัวใจมันแหลกลาน
และปิดท้าย 19 ธันวาชมสุดยอดคอนเสิร์ตจากวงเสือเอบัดดี้เลิฟปะทะแอมซีทูเต็มวงใหญ่
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลาน
อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวงานใหญ่งานเด็ดงานดีงานดังต้องเที่ยวงานวิถีไทยวิถีชุมชนของดีเมืองราชกรูดและกระตุ้นเศรษฐกิจระหว่าง 10-19 ธันวาคมนี้ 10-19 ธันวาคมนี้ 10 วัน 10 คืนที่สนามเทศบาลตำบลราชกรูดตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
แดดร่มลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไรเลี้ยงดวงลุไทยสหายสุรา